ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ
อยู่กับออนดีมานด์แล้วสบายใจมากเลยนะคะ ดูแลลูกๆเราได้เป็นอย่างดี
ขอบคุณงาน Success Design Forum วันนี้นะคะ ที่จัดคุณแม่กับคุณลูกเดินทางมาจากนครพนม เราก็คิดว่าเราได้อะไรกลับไปมากมาย
ได้เกี่ยวกับแนวทางที่เราจะไปต่อโรงเรียนไหน แล้วก็ได้คำแนะนำต่างๆ เกี่ยวกับการสอบ
พอมาแล้วก็ได้รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ
เป็นครูที่ดีมากๆเลยก็อยากจะได้การแนะนำที่จัดเพราะว่ามาปีแรกเราได้
ดีครับเป็นกิจกรรมที่ดี
ให้ความคิดที่ดีกับหนูมาก อยากให้มีกิจกรรมนี้
ทุกรูปแบบเลยนะคะ สอนได้ทั้งพ่อทั้งแม่
กลับไปก็น่าจะทำให้หลาย ๆ ครอบครัวที่แบบเคร่งเครียด
อยากให้อยู่คู่กับเด็กเรียนไทยไปตลอดเลย
อีกส่วนหนึ่งไว้กับ
กิจกรรมอย่างนี้ค่ะ อยากให้จัดทุกปีทุกปี